โอ้ยขึ้นน้ำตมอะไรได้ยังไงรอด
ไหน ดึงเลย
สวายแม่งขึ้นดีพาย
เออยังแม่งมากันเองเฉย
ปั๊ม
มากัดสีส้ม เห็นสีส้มอยู่ข้างล่าง
อุ้ยอุ้ย เพี้ย เมื่อกี้เล่น เมื่อกี้เล่นหัวเรือเล่นท้ายเรือแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันคาย
มันคาย
ไอ้เหี้ยใหญ่นะ
ตอนที่จะเป็นวัด
ใหญ่นะเมื่อกี้อะ
ตอนที่จะเป็นวัดมันคาย
มัน ไม่ใช่เหลี่ยมผมมันติดกิ่งไม้พอดี
ผมเห็นแล้วมันคายเหี่ยวมาเลยอ่ะ
ดีนะไม่โดนเลนกล้องไม่งั้นเป๊ะแน่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า
เฮ้ยเหยื่อไม่มีรอยอะไรเลย
มันคายก็ผมเห็นมันลอยออกมาเลยตอนที่
ใหญ่ด้วย
โอ้โหแม่งไม่ใช่มันติดกิ่งไม้ผมเลยวัดไม่ขนาด
เออเออ
ผมส่งแล้วไง
หูใหญ่ด้วย
มันคายแม่งคายออกมาเห็นเลย
เสียดาย เสียดายเลย
ที่ถ่ายไปนี่คือยังไม่ประสบ
ได้แค่ตัวเดียว
นะครับตัวเดียวยังแกต้อง 2-3 ตัว หรือถ้าตัวใหญ่ก็ตัวเดียวก็จบ ถ้าได้ตัวใหญ่นะ
นี่อ่ะ
ปั๊บ
นี่ไง ขาดไง อยู่ไหมอยู่อะไรล่ะกระเด็นกระดอนไปแล้ว
เอ้ยอะไรวะติดอะไรวะ อีกนิดเดียวก็โดนหางอ่ะ
เต่ากูกระดองหักแล้วมั้งมันแอ๊ก
<laughs> แต่กว่าจะโตก็อาจจะเคี่ยวไปเรื่อยเนี่ยมันคุ้นกับเหยื่อแล้วอะ
โอ้โหมัน
กว่าจะถึงไซส์2ก็อาจจะเคี่ยวไปเรื่อยอะ
เที่ยวแน่นอนล่ะ
อืม
โดนทุกวัน
ประสบการณ์เยอะ
เรื่องการกัดอาจจะไม่ดูดบ๊อบบ๊อบ อาจจะกัดไล่ๆอ่ะ
แต่อาจจะติดแล้วล่ะปุ๊บปุ๊บ
เอ๊ะจะหลุดเออ
มาแล้วเหลือมาแล้ว
เอาแล้ว อยู่แล้ว
ไม่ต้องย้ำเด้อ
ไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำ
พอสวยสวยสวย
สวย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าช่วยช้อนอยู่นิ่งๆ
กูบอกแล้ววันนี้กูไม่ลุก
อย่าลุกเด้ออย่าลุกเด้อ
บอกแล้ววันนี้กูไม่
<laughs>
มาจุงมา
ลุก
เออ
จุงมาจุงมา
กูบอกแล้ววันนี้กูไม่ลุก
มันต้องอย่างนี้
แล้วกูส่งด้วย
มันต้องอย่างนี้
เอากูไปตกปลาช่อนมา
สวย
<laughs>
เฮ้ย
กูบอกแล้วกูไปตกปลาช่อนมามึงโดนกูแน่วันเนี้ย
รอด เบ็ดหลุดพอดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ้าวหลุดพอดีปลา
เออ ไม่เป็นไร
สวิง
เอาขึ้นเรือมาแล้ว
<laughs>
บอกแล้ววันนี้ขอให้กาดเถอะไม่มีลุก ตอนนี้รอเลยแบบ
รอเลย
ปล่อยเลยเมื่อกี้ให้แม่งดูดไปเลยอ่ะ
สวิงแล้วปุยขาดนี่หว่า
<laughs> เออ
เดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวปล่อยแล้วลูกใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นลูก
เอ้า ขาด ลงคาราเบล
เนียนกริป <laughs> เนียนกริปน้ำไม่กระชอกเลยอ่ะ
เนียนเกิน
<laughs> เอาแล้ว
ไม่โดน
โอ้โหไม่โดน
กะว่าถ้าเหยื่อไปผมหย่อนแล้วเมื่อกี้
ตีตีตี
แต่
ย้ำเผื่อมันหมั่นเคี้ยว
ตัวพอๆกับเมื่อกี้แหละ
เนี่ย
เอาแล้วอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่กัดแรงยังวะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกัดแรงยังวะตัวนี้
เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้แลมีไอ้นี่หน่อย
เอาตีฝั่งนี้นี่
เอาแต่เบนก็เอาตามไปก่อนนี่
อ่ะขอรับฟังไป
เพราะผมไม่นี่แล้วดิ
ตัวใครตัวมัน
ตีเลยตีเลยเอาอีก
<laughs>
ไม่แต่เบนซ้ำไปก่อนเลย ถ้าเกิดรอดสองคมก็ดีกว่า
กัดแรงซะด้วยเมื่อกี้ วุ้มเลย
คลื่นใหญ่ๆไม่ปลดล็อกเลยว่ะ
โถมมาเลย กดล็อกประตูนี่เหรอวะ สวย
เหมือนมีขยับเลยว่ะคลื่นเนี่ยนะ เหมือนขยับ
คลื่นใหญ่ด้วย
เออ
เฮ้ยนี่ขึ้นมาเริ่มเลย
นี่คลื่นใหญ่จริงๆด้วย
หลายคลื่นเลย
เฮ้ย
มาหลายคลื่นเลย
เนี่ยปลาจะกัดเพราะคลื่นเนี่ย
สับสน โอ้ยับขนาดนี้
ต้องอีกรูนึงต้องอีกรูนึง
โกงอีกแล้วอ่ะ
เออต้องรูนั้นนะ นั่นไง นี่โอ้โห
จานเบน
ที่อะไรเนี่ย
ก็ไม่เล็กนะ
เล็กนะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กนะเมื่อกี้
ไม่เล็ก 2 โลต้องมีอ่ะจริง
เออ
ทำไมสับไม่เปิดวะ
เรือขย่มเลยเนอะ
แต่ผมไม่ได้นะ
จะล่วงเรือเลยเมื่อกี้
เกือบล่วงเรือ ไอ้ทีแรกเหมือนอยู่
มันก็ไป ตอนที่ผมหันมามองก็ไปแล้วนะ
ตอนแรกเหมือนอยู่นะ พอทีแรกเหมือนอยู่นะ
มันวิ่งเลยนะตอนที่ตะเบนสับอ่ะ
เออ
ที่มันกัดแล้ววิ่งเข้าไปข้างในเลยนะ
เออ
สับไม่ยอมหรอก
ไม่ได้วิ่งออกแล้ววิ่งเข้าข้างในเลยตอนมันกัดอ่ะ
เอาอีกเปล่าวะนี่
นั่นน่ะดิ
แต่แม่งเบรกลั่นไปแล้ว
ต้องมี2 โลอะเมื่อกี้
จะไม่เอาด้วยเนี่ย เอาอีกเว้ย
นี่ไง
อยู่ดิ
อยู่อยู่ดิ
อยู่ดิ อยู่ดิ
อยู่ดิ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยจานเบนซ์รู้สึกจาน
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรวะ
เบนซ์จะตกสุรุ่ยสุร่ายไปแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรอะ
จานเบนซ์จะตกสุรุ่ยสุร่ายไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไมวะเนี่ย
ทั้งเต่าทั้งแฮปปี้ฟ็อกอะไรวะเนี่ย
จานเบนซ์จะตกสุรุ่ยสุร่ายไปแล้วนะ
<laughs> จะปลดล็อกซุ้มนี้ซะหน่อยเฮ้ยโอ้โห คราวนี้ไม่เอาแน่2 โลกว่านะเมื่อกี้อะ อะไรวะ